สวัสดีค่ะ พบกับ OCR พาส่องสเปค กับรถตักพลังงานไฟฟ้า รุ่นขายดีอันดับหนึ่งอย่าง เอ็กซ์ ซี เก้าห้าแปด อี วี และในรุ่นแขนยาวพิเศษ เอ็กซ์ ซี เก้าห้าแปด อี วี Special ค่ะ รถตักพลังงานไฟฟ้าอันดับหนึ่ง ด้วยนวัตกรรมไร้เกียร์ทำให้คุณประหยัดได้กว่าปีละล้านบาท โอ้โห ประหยัดค่าใช้จ่าย เก็บเงินไว้เหลือๆ แถมยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
Oh yeah.
เรามีรุ่นแขนมาตรฐาน เหมาะสำหรับงานเหมือง โรงโม่หิน โรงงานอุตสาหกรรม ใช้ได้ทุกหน้างาน คุ้มค่าสุดๆ ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี เรามีผู้ใช้จริงแล้วในประเทศไทยมากกว่า ยี่สิบ คัน ประหยัดค่าพลังงานเชื้อเพลิง และค่าซ่อมบำรุงไปแล้วกว่า สามสิบ ล้านบาท
Wow.
มาต่อกันที่รุ่นแขนยาวพิเศษ เหมาะกับงานเกษตร โรงสี โรงแป้ง โรงปาล์ม โรงงานอุตสาหกรรม ยิ่งใช้มาก ยิ่งประหยัดมาก ใช้งานหมดห่วง ด้วยการรับประกันยาวนานถึง ห้า ปี แต่ความรักความห่วงใยที่ OCR มีให้พี่ ไม่มีวันหมดแน่นอนค่ะ ขนาดบุ้งกี๋ สามจุดห้า คิว ในรุ่นแขนมาตรฐาน และ ห้าจุดห้า คิว ในรุ่นแขนยาวพิเศษ นอกจากนี้ความสูงจากพื้นถึงสลักบุ้งกี๋สูงถึง สี่จุดสี่ห้า เมตร ในรุ่นแขนมาตรฐาน และ ห้าจุดห้าห้า เมตร ในรุ่นแขนยาวพิเศษ และยังมีขนาดยาง ยี่สิบสามจุดห้า ขีดยี่สิบห้า มีเอกสิทธิ์นวัตกรรมไร้เกียร์ สาม มอเตอร์ แบรนด์เดียวของโลก ที่มารองรับทุกการใช้งานสุดโหดของทุกคนด้วยนะคะ มอเตอร์หน้ากำลัง สองร้อย กิโลวัตต์ขับเคลื่อนเพลาหน้า มอเตอร์หลังกำลัง สองร้อย กิโลวัตต์ขับเคลื่อนเพลาหลัง และยังมีมอเตอร์ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ขับเคลื่อนปั๊มไฮดรอลิกอีกต่างหาก เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และยังเพิ่มความคล่องตัวสูงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน อีกทั้งนวัตกรรมไร้เกียร์ช่วยทำให้ลดอัตราการซ่อมบำรุง และค่าใช้จ่ายได้กว่าปีละหลายแสนบาท ซึ่งสิ่งนี้ทำให้บริษัทชั้นนำระดับโลกต่างให้การยอมรับ ใช้แบตเตอรี่แบรนด์อันดับหนึ่งของโลกอย่าง CATL ที่มีให้เลือกหลากหลายขนาดไม่ว่าจะเป็น สองร้อยแปดสิบสี่ สามร้อยห้าสิบ หรือ สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลวัตต์อาว ชาร์จไฟไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง ก็สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานถึง หกถึงสิบ ชั่วโมงด้วยกัน ชาร์จเร็วชาร์จไว ถึงใจสุดๆไปเลยค่ะ สำหรับการดูแลรักษาก็ง่ายนิดเดียว ด้วยตัวระดับการป้องกันน้ำและฝุ่นอยู่ในระดับสูงสุดที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด ทำให้เปิดฝากระโปรงล้างภายในได้ ทำให้ขับลุยน้ำได้ แถมยังเป็นรถไฟฟ้าอีกด้วย ไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันเกียร์ หรือเปลี่ยนกรอง เพียงแค่เติมน้ำมันหล่อเย็นก็เพียงพอแล้วค่ะ ใช้งานง่ายประหยัดค่าใช้จ่าย เก็บเงินไว้ลงทุนก็สบาย เต็มประสิทธิภาพขนาดนี้แล้ว อยากรับไปดูแลสักคนไหมล่ะคะ เอ้ย อยากรับไปดูแลสักคันไหมล่ะคะ บริการเยี่ยมอะไหล่ครบต้องที่ OCR เพราะเราใส่ใจมุ่งมั่นรับผิดชอบ ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆ ได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มาลุ้นกันว่าจะมารีวิวรุ่นไหนกันต่อ วันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย